พี่กับ
สวัสดีค่ะ
Upgrade.
วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ ก็ การตกแต่งบ้านก็ง่ายๆ ด้วยงบประหยัดราคา 67 บาทจ้ะ อันนี้พลอยสั่งมาจากแอป TT นะคะ 67 อันละ 67 บาทนะคะ มันเป็นที่ใส่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน พวกครีม cleansing ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ในห้องน้ำ สั่งมาก็ สั่งมา 3 อันค่ะ อีกอันแรกพลอยเอาไปไว้ห้องของตัวเองแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น อันที่ 2 3 จะเอาไปไว้ด้านบนนะคะ พรุ่งนี้ลูกค้าจะเข้านะคะ ช่วงประมาณตอนเช้าค่ะ8โมง9โมงมาจากออสเตรเลียนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ข้างบนนะคะ <laughs> มาอัปเดตกันค่ะวันนี้นะคะ วันนี้
Small upgrade, nice. Modern.
Modern
Look modern.
and cheap ด้วยนะ
เท่าไหร่ครับ
67 บาทค่ะ
อ่า67 บาท Not much.
อันละ 67 บาทนะคะ สั่ง
Less than €2.
ใช่
Not much. Okay.
อ่ะ เอาไปไว้เลย อัพเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศคุณแม่พลอยทำความสะอาดแล้วนะคะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพลอยยังไม่ตื่นเลย คุณแม่ตื่นขึ้นมาทำความสะอาด คือแม่พลอยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพลอยก็จะตื่นสายหน่อย เมื่อคืนเพื่อนสามีมาหา กับพวกป้าพลอยนะคะ มากินข้าวก็ดึกหน่อยค่ะ อยู่ดึกหน่อย
Put in here.
นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกวางแปรงสีฟัน ยาสีฟันปกติค่ะ ห้องนี้สะอาดแล้วนะคะ แม่พลอยก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ <laughs> พลอยก็เพิ่งตื่นมาทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้าจะเข้าแต่เช้าค่ะ จริงๆลูกค้าถามว่าเช็คอินได้ตอนไหนคะพลอยก็บอกได้ตลอดเลยค่ะ เอาที่ลูกค้าสะดวกนะคะ ที่นี่ไม่ต้องเช็คอินเหมือนโรงแรมหลังเที่ยงนั่นนู่นนี่ไม่ต้องนะคะพี่ๆค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คอินได้ตลอด ห้องนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าเหลือ ผ้านวมนะคะ เดี๋ยวผ้านวมเดี๋ยวพลอยมาทำพรุ่งนี้ละกันนะคะ แต่อันนี้คุณแม่ก็ ปูผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีมากสะอาดมากค่ะ <laughs> แม่พลอยก็คือทำให้ลูกเรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ก็ ใส่ไปนะคะ
Okay.
อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่รู้
Huh?
อันนี้ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยว think later
No tag.
ก็ขออภัยนะคะพี่ๆยังไม่ได้อาบน้ำ เพราะว่าตื่นมาก็นี่แหละค่ะไปเด้อค่ะ บรรยากาศทั้งลางมื้อนี้ร่มเย็นค่ะลมเย็นที่บุรีรัมย์วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกาค่ะ 13 พฤศจิกาก็ เปิดหน้าต่างระบายแบบนี้ก่อนเนาะจ้ะเปิดให้มันระบายก่อนแล้วก็ เดี๋ยวถึงเวลาก็ค่อยปิดยามคืนเนาะจ้ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเปิดให้ลมมันเข้าเพราะว่ามื้อนี้มีลมค่ะอู้บรรยากาศดีมากเลย นี่ค่ะ แนมไปก็สิเห็น สระว่ายน้ำของสามี <laughs> ที่ ใช้แป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้นะคะ นี่นะคะ พี่ๆคะ เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็สิมีนิดๆหน่อยๆนะคะ สีขาวมันก็แบบนี้แหละพี่ๆคะเพราะว่ามันดูแลยากเนาะจ้ะสีขาวมันดูแลยาก แต่ก็ยังชอบสีขาวอยู่ดีนะคะ พี่ๆพลอยก็ยังชอบสีขาวอยู่ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าให้ feeling ที่ลูกค้าเข้ามาแล้วมันดูเหมือน clean แบบนั้นไปเนาะจ้ะลูกค้าเขาก็สิเออโอ เค
Just the light,
โอเค โอเค
light not good.
นี่นะคะ พี่ๆคะ เดี๋ยวอันนี้ก็สิมันเป็นพวก ปอกผ้าห่ม เดี๋ยวพลอยก็จะมาใส่ผ้าห่มทีหลัง อันนั้นเป็นผ้าห่ม อันนี้ไส้ผ้าห่มค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาจัดพรุ่งนี้กับแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ช่วงเย็นนี่แหละค่ะ พี่ๆค่ะ ความสะอาดเสร็จเรียบร้อย อ่ะ เปิดไปดู อันนี้ก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้แม่แม่ก็จะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องระเบียงค่ะ ห้องระเบียงก็เรียบร้อย แต่ว่า ตัวนั้นเดี๋ยวคุณพ่อจะนอนอยู่นะคะ คืนหนึ่งนะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ มันก็สิมีจุดจุดแน่ล่ะ แต่บ่เป็นหยังดอกนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าร้านซักรีดเขาก็ ถ้าซักดีค่ะพี่ๆคะแต่ว่า พวกผ้าปูสีขาวเนี่ยมันก็สิมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีมันก็คือสวย มันดูสะอาดมันดู clean แต่มันดูแลยากมากๆเลยนะคะ มันต้องใช้น้ำยาฟอกขาว มันต้องใช้ อู้สารพัดค่ะ ซักเองบ่น่าจะได้ กับพ่อยก็ต้องเอาไปส่งร้านซัก เพราะว่าเขาจะมีกรรมวิธีการซัก <laughs> อันนี้คุณแม่พลอยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรชัวนะคะ มีพี่สาวนะคะ อยากให้พ่ออันรีวิวของการทำ Airbnb นะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าพ่อมีเวลาพ่อสิมาเฮ็ดให้เต็มรูปแบบ เพราะว่า วิดีโอการทำ Airbnb อะค่ะ มันต้อง รายละเอียดมันหลายเนาะค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาทำให้นะคะ ถ้ามีเวลาเนาะค่ะ อ่ะ คุณเจกับซองเบิงมี spider ไหม
This thing to take.
อ่า
Some, I don't know what is it.
อันนั้น อ๋ออันนั้นเป็นนิดนึงนิดนึง ไม่เป็นไร
Small details.
เออ small detail จะต้อง
Falang always check small details
อืม
when foreigners coming.
อันฝรั่งเขาก็สิเป็นแบบนี้ประมาณเกือบจะทุกคนนะคะเขามาเขาก็สิบ่เบิ่ง อันฝาเพดงเพดานมีอัน spider มีอันแมงมุมบ่นั่นนู่นนี่ คือฝรั่งบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะพี่ๆอันนี้ก็สิเป็นถังขยะแม่พลอยก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะตู้เย็นนี่ก็บ่ค่อยได้มีไผใส่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็สิลงไปเอาน้ำข้างล่างนะคะ บรรยากาศนะคะป๊าดพื้นเหลือมมาบๆเลยคุณแม่พ่อเฮ็ด อะ
Have the paper there. I have paper in.
อ่ะเดี๋ยวพลอยจะลงมาเคลียร์ห้องครัวอีกแล้วก็ห้องนอนของพลอยนะคะ ก็คือวันนี้ไม่ได้มีงานอะไรมันเยอะเพราะว่าแม่พลอยทำแต่เช้าแล้วนะคะ เสียงเพิ่นดูดฝุ่นแต่เช้าเลยพี่ๆค่ะ นี่แหละประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆมาอัปเดตกันเช้าวันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง สายแล้วค่ะพี่ๆค่ะ สายแล้ว
I think we can keep open this.
เออ keep open ก่อนให้มันแบบว่า
Yeah.
อ่ะ
And these they are changing.
ใช่ใช่ ให้มันแอร์ new ฮะ
Bird, bird, <laughs>
โอ้ยพี่ๆมันมีนกมาทำรังเห็นไหมพี่ๆค่ะ
bird.
นี่แหละนี่แหละ
Now, if it's too open, the bird come inside. So I need to put it now, it now.
นิดนิดหน่อยเนาะ
Okay.
เพราะว่าอันนี้พลอยเปิดให้มันเป็นช่องระบายที่นี่ มันก็เข้าทางนกเลย อย่างนี้แหละค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ว่าจะบ้านหลังไหน
Always same.
เป็นทุกหลัง เป็นทุกหลัง บ้านยายพลอยก็เป็น
We clean that later.
เออเออเดี๋ยวเอาเก้าอี้มา นี่ <laughs> นกตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะพี่ๆมาอัปเดตกัน
Okay.
นะคะ เดี๋ยวเปิดไว้ให้มันแอร์ good air
Go there.
เออสะอาดเนียบกว่าพลอยนะ เพราะว่าพลอยเนียบแล้วแม่พลอยเนียบกว่านะคะ อันนี้ก็เอาพวกผ้าปูที่ว่าคลุมโซฟาทุกครั้งอะค่ะ เราจะซัก ทุกหนึ่งอาทิตย์เราจะซักทุกหนึ่งครั้งนะคะ พี่ๆค่ะไม่ว่าจะลูกค้าเข้าหรือไม่เข้าคือ เราต้องซักตลอดซักตลอดเพราะว่า เรามานั่งใช่ไหมคะบางทีเรามีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆคือเวลาเข้ามานั่งสิ มันก็สิคัดค่ายแบบนี้นะคะ พี่ๆคะพ่อก็ต้องเอาไปซักตลอดทุกหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ทุกหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แต่ถามว่า ตรง living room ตรงเนี้ยได้ใช้ไหมน้อยมากพี่ๆน้อยแห้งสิได้ใส่อัน ตรงนี้นะคะยายก็จะไปนั่งข้างนอกมากกว่าจังซี่นะคะ บ่ค่อยได้นั่งเปิดแอร์อยู่นี่บ่เลย ส่วนใหญ่ก็สิไปนั่งข้างล่างนี่ค่ะ เปิดพัดลมนั่งกันอยู่หม่องโต๊ะแคมปิ้ง แล้วก็โซฟาหม่องนั่นนะคะบ่ได้ไปนั่งหม่องอื่นเลยนะอันนี้ก็น้อยมากยกเว้นที่จะมาดูบอลถ้ามาดูบอลก็มานั่งที่นี่นะคะ ดูบอลก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่ๆมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะพอจะได้คลายเหงากันไปพอจะได้ อันพอจะได้มีหมู่มีพวก <laughs> นี่ค่อยซักนี่ ค่ะเรียบร้อย ทางหลังทางหน้าเป็นจังไดแน่พี่ๆคะมาเบิ่งกัน อะไรอ่ะ
I put mud here because
มด นี่ค่ะ เป็นแบบมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ต้นมะละกอ มีพี่คนหนึ่งถามว่าพันธุ์อะไรคะ พันธุ์เตี้ยชุมแพค่ะ ซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะตรงไหนร้านขายต้นไม้ที่เขามีพวกพันธุ์เกษตรพันธุ์พืช ที่เขาขายต้นพริกต้นอะไรเงี้ย เข้าไปถามเขาได้เลยค่ะ ต้นเตี้ยชุมแพนะคะ ซื้อตามร้านขายพวกต้นไม้ปกติเลยจ้า อันนี้มันสุกแล้ว เห็นบ่ค่ะพี่ๆคะ เพลี้ยมันลงค่ะ เพลี้ยมันลง อุ้ย นี่ เห็นไหมพี่ๆ แมงมันลง เพลี้ยมันลง บ้านเฮาเอิ้นเพลี้ยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพลอยสิเอาไปล้างก่อน มันเป็นจั่งใด โอ้ย ตาย ป๊าด พี่ๆคะ ผลผลิตจากต้นมะละกอพันธุ์เตี้ยของเรานะคะ เตี้ยชุมแพ ป๊าด ลูกใหญ่ส่ำนี่พี่ๆคะ มันอาจจะดูไม่สวยหน่อยเนาะ เพราะว่ามันหลายรุ่นแล้วเนาะจ้ะ ประมาณปลูกมานี่ได้หลายรุ่นแล้วจ้ะ นี่พลอยเก็บมาก่อน เพราะว่ามันเอามาให้ เอามาบ่มค่ะ พี่ละค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ หนึ่งวันกับพลอยนะคะ ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่พลอยมาอัปเดตว่าหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ นี่ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศดีๆ เช้าวันนี้นะคะ สายแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ